สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับการใช้งาน Facebook มาฝากเพื่อนๆ เป็นเคล็ดลับการดูรหัสผ่านในบัญชี Facebook สำหรับเพื่อนๆที่ลืมรหัสผ่านการลงชื่อเข้าใช้งาน ซึ่งเราสามารถดูรหัสผ่านที่เราได้กำหนดไว้ เราสามารถดูได้จากบัญชี Google ที่เราใช้สมัครใช้งาน Facebook วิธีการดูรหัสผ่าน Facebook ในบัญชี Google ให้เพื่อนๆเปิดแอป Gmail กดไปที่รูปโปรไฟล์ที่อยู่มุมขวาบน เลือกเมนูการจัดการบัญชี Google ในหน้าการจัดการบัญชีให้เพื่อนๆเลือกเมนูความปลอดภัย จากนั้นให้เพื่อนๆปัดหน้าจอขึ้นจนสุด แล้วเลือกเครื่องมือการจัดการรหัสผ่าน ในหน้าถัดไปเราจะเห็นไอคอน Facebook ให้เราแตะหนึ่งครั้ง จากนั้นใส่รหัสล็อกหน้าจอ เราก็จะพบกับบัญชี Gmail ที่ใช้สมัคร Facebook และรหัสผ่าน วิธีการดูรหัสผ่าน Facebook ให้เพื่อนๆแตะไปที่รูปดวงตา เราก็จะเห็นรหัสผ่านที่เราได้กำหนดไว้ วิธีนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆที่ลืมรหัสผ่านของบัญชี Facebook ได้สำหรับวิธีนี้จะใช้ได้เฉพาะกับเพื่อนๆที่ใช้บัญชี Google ลงชื่อเข้าใช้งานเบราว์เซอร์ Google Chrome และใช้บัญชี Google สมัคร และลงชื่อเข้าใช้งาน Facebook ผ่านเบราว์เซอร์ Google Chrome เท่านั้น ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนก่อนจากกันไปวันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ